ชาวไร่ชาวไร่ชาวนา โฮแต่มาเลี้ยงงัว เอากินกินคันมันนานอิ่มก็เอาลงข้างอันให้หน้าเราเด้อ แซ่บบ่หยาอีหล่าคันบ่แซ่บลงข้างเลย อิ่ม เอาเอาเอามันกินอันนี้ล่ะ บ่มีหยังหรอกกินโลดบ่มีข้าวมีแต่หญ้า <laughs> เอากินเอื้อนๆลงน้ำเอื้อนๆลงน้ำ เอื้อนๆลงน้ำ เว้าหลายหน้าส้นดากซะนอนที่วาน หำฟ้าวกินหำ อ่ะ บ่ได้บายงัวมาจักปีล่ะ
สิบปี
วันเศร้าปีเหรอ
สิบห้าปี
ใครตะน้ออันบ่ไปจับงัวเทบานงัวข่อยบ่คือ
คุณก็จักงัวไผบุ
<laughs> งัวไผบ่ฮู้มันนำเอาอยู่คอก
แลลูกก็น่าเลยให้มันกินซะ
อ่าอยู่ในเขตหน้าเฮาแสดงว่างัวเฮาหั่นล่ะ อ่าเลี้ยงไปกินไป ถ้าหญ้าไม่อร่อยแวะลงข้างในนาเลย
มามาตามมา
ไปไปไป ไปยัง ไปแม่ ไปเขาคอกเขาคอก กินเลี้ยงหัวจักทางเมื่อ <laughs> ไปเลยลูกพี่
สาวมึง
ไปเมื่อ